หาหมองก่อนมายกไก่มอมไม่ดอกเจ้าสีสบายใจ เวลาเพิ่นชั้นแล้วก็ยกก่อนเลยยกไก่ เอาตรงนี้เด้อ
ลงท่านคุณสวยพรหมตื้อ
พี่น้องเรามองมาด้านหน้าเด้อบ่ได้ดำๆนะแม่ละเนี่ยสจสมใจอยู่นี่ละ
น้องดีปรี
ครับพี่น้องเราตอนนี้นี่รอเวลาสักครู่หนึ่งตอนนี้ดูหน้าดูตาพี่น้องเราก่อนว่าคนตำบลหนองไฮในปีนี้ใครอยู่ใครไม่อยู่ ไผไปไผบ่อยู่มาเบิ่งกันมานี่บ่ได้มาหาเสียงได้นี่มานี่มาเอาบุญมาให้มานี่เอาบุญมาผากพี่ผากน้องเอาเด้อมานี่
แผนกตำส้ม
สุขอันใดล่ำถ้ามันได้เลิศไทยมันนี่ไปออกอันเลี้ยวเลี้ยวนะเพราะใดน้ำเพลินแนวมานี่สุขอันใดล่ำถ้ามันได้เลิศพรไหนประเสริฐขอจงเกิดจงไหนพี่น้องย่องนายกน้องให้วันเป็นนายกรอว่าสั่นพี่น้องว่าแมนบ่ เมื่อนั้นเพิ่นมาดูงานเป็นนายอ่านอบตนี่ที่นายกนี่บริหารก็เป็นเหตุแต่นายกไหนมาเฮานำเลยพี่น้องพี่น้องเราทุกคนในซอยกันโจรตำบลหนองไฮนี่ไปบันไดเขารู้จักหมดแล้วตำบลหนองไฮอุทุมพรเด้อบ่แม่นตำบลที่ตั้งเป็นเทศบาลคือกันไหน
สาธุสาธุ
อบตอันหนองไฮเมืองแต่ที่ตั้งคือกันมีอบตโพ อบตอันตะดอกอบตอันนกแค้น ราศีอบตน้ำเกี้ยงอบตท่ามปี 2,000 เกือบ500ทั้งนั้นกับ 2,000 พ่อๆกันนี่แหละเกินกันอยู่30ทางนี้น้องแก้วบ้านโคกบ้านวาวันนี้ไปทั้งพี่โซนนี้วันนี้เดี๋ยววันนี้โซนนี้ก็มีบ้าน เหมือนอะไรวันนี้เหมือนพระ27กีตาข้อ28เมื่อวันนี้ทำเป็นสอเป็นกับว่าก็โดดเป็นอบตยังกับว่ากันคือเก่าวันนี้ว่าพี่น้องฮะ เอาวันนี้เดี๋ยวไว้พ่อพี่น้องก็จะลอยวันนี้เดี๋ยวพี่น้องวันนี้โยนเอาท่านอาจารย์สุเมโธ อาจารย์สุเมธในน้องเวลคนเดินอาจารย์สุเมโธเมื่อไรน้องเวลไปเทศน์มาน้องเวลว่าอาจารย์สุเมโธ พูดอะไรบอกอะไรอาจารย์สุเมธนี่ละอ้าวโยนมาเลย นี่มนมาเอ่ยใส่ แม่ใหญ่เอ้ยคอยอยากเทศไหม เทศอะไรบ่ได้ขายหน่อยบ่ส่ง กันโยมีศรัทธาเดียวอย่าใจใจที่ตาเดีย ขอคุณลุงทุกท่านในท่านให้ ผู้สู้โคลาเดือนามยามสา ตา จะใส่แม่ปกติของไทย ละแม่เอ้ยขั้นที่กินท่านสั่งวางปัจจัยมันเสืออย่าได้ขึ้นคมสั่งว่าท่านไม่พอบาลาแม่นที่ท่านอยู่บ้านอยู่มือใจบ่เสือเสียศรัทธาเป่าจิมปานพาแวพาลาคือน้ำลายกับแรงไปทางใดมีคนซอยให้ แม่ให้คนพอลำลำรวยรวยขอให้รวยทุกทานจะยิ่งงามทั่วสู่คนลาเดิงงามสาตา ว่าที่ไปบวชอีกได้เท่าแล้ว